ผมพกเป็นสี่วะ
นั่งก็เหนื่อย
ทำไมอ่ะ
ใกล้กรรมการเกิน
ต้องนั่งกรรมการไม่ใช่หรอ
Test test หนึ่งสองสามสี่ test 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 test
ค่ะเชิญเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหก standby ข้างเวทีนะคะ
หมอหลบดิ
ศูนย์สรรพสินค้าแฟรี่พลาซ่า ร่วมกับตลาดต้นตาลและศูนย์ค้าส่งอู้ฟู่ขอนแก่น ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีของนักล่าฝัน ที่จะก้าวไปเป็นดาวดวงต่อไป ปฏิบัติการล่าฝันปีที่ สิบเอ็ด แฟรี่แฟนตาเชีย สิบเอ็ด และขอเชิญพบกับพิธีกรของรายการ
สวัสดีค่ะ เอ่อสวัสดีทุกท่านเลยนะคะขอต้อนรับสู่ศูนย์สรรพสินค้าแฟรี่พลาซ่าค่ะ กลับมาจะเจอกันนะคะกับกิจกรรมการประกวดร้องเพลงแฟรี่แฟนเชียซีซั่นสิบเอ็ด ค่ะปฏิบัติการล่าฝันปีที่ สิบเอ็ด นะคะบันไดอีกขั้นที่จะนำท่านก้าวเข้าสู่เวทีระดับประเทศ ในรอบ semi-final รอบแรกนะคะ วันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะดีเจต้นน้ำนะคะจาก เก้าสิบแปดจุดห้า Happy Time ค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ด้วยนะคะ และสำหรับกิจกรรมการประกวดของเราในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะกับยีนโบวี่ค่ะเสื้อผ้าบุรุษเมลกาเสื้อผ้าบุรุษอลิเกเตอร์ ชุดชั้นในจินตนาศูนย์ค้าส่งลูกฟู่ขอนแก่นนะคะ ตลาดต้นตาลและก็สถานที่ของเราในวันนี้ด้วยค่ะ กับศูนย์สรรพสินค้าแฟรี่พลาซ่านะคะรวมไปถึงขอบคุณชุดสวยๆของพิธีกรนะคะ จากแบรนด์ อี พี ค่ะ วันนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อชิ้นแรกในราคาปกตินะคะ แล้วก็ชิ้นที่ สอง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสาวๆที่กำลังมองหาเสื้อผ้าใส่ทำงานนะคะ ก็แวะไปจับจองกันได้เลยที่บริเวณแบรนด์ของ อี พี ชั้น สอง แฟรี่พลาซ่าของเราด้วยนะคะ และก็นอกเหนือจากนั้นผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในรอบออดิชั่นของเราทั้ง สี่ รอบตลอดเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ และเราได้ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านรอบออดิชั่นนะคะมากกว่า สี่สิบ คน และเราจะแบ่งผู้เข้าแข่งขันออกเป็น สอง วันนะคะ คือวันนี้และวันพรุ่ง